ดูเลย ไม่รู้อะไรมดเขียววีสามกันขัดทูทู ถูรักแร้แล้วแปลงร่างอะไรอ่ะ เออถูรักแร้แล้วแปลงร่างอ่ะ ไม่ work ไม่ work เออเมื่อก่อนมาม้าบอกว่าไปอะร้องเพลงเป็นก่อนพูด
อืม
มนต์รักลูกทุ่งอ่ะได้ทั้งอัลบั้มเลย
อืม
เออตอน2-3 ขวบนะ
ร้องไงอะเพลงอะไรบ้างอะ
เพลงมนต์รักลูกทุ่งเปิดในวิทยุเอ้ยเปิดในรถไง
อ๋อ ลองดิ
รถเมื่อก่อนป๊าเป็นสีขาวรถอะไรไม่รู้รถ ร้ายๆอ่ะ
ต่อไป
หลาย
หลายๆอะไรอ่ะ
รถอะไร
เฮ้ย ใต้หลุดแล้วเหรอ ภาษาใต้นะครับ รถร้ายๆก็คือรถเน่า
รถเก่าๆ เก่า
ๆรถเน่าๆนะรถเน่าๆสีขาวๆมีหนูตาย ไม่รู้มันเข้าไปได้ไงหนูตาย โอ้ยนึกถึงเมื่อก่อนแล้วคิดถึง เยอะเลยอ่ะหนูตายในรถบ้าง ป๊านี่ขับชาลีไปร้านยางประจำ
ๆอ๋อ
ชาลีคือ
มอไซค์ชาลีอ่ะคันเล็กๆอะค่ะ
ชาลี
มอไซค์
รถยางเก่าเลยชาลี มอไซค์ฮะ
คันเล็ก
ไม่ใช่เวสป้ารถชาลี
อ๋อเหมือนรถเด็กอะ
ๆค่ะ
เคยเห็นไหมฮะ
ไม่เลย
เออขับอย่างนั้นอ่ะป้าขับไปเปิดร้านยางรถเมื่อก่อนรถชาลี
ออกสีส้มๆอะมันจะมีคันสีส้มๆอืม
ทรงเตี้ยๆครับ
ไม่ค่อยมีแล้ว
เหมือนป๊อปเหรอ
ไม่ใช่อ่ะมันคันเล็กกว่ามอไซค์ปกติ
แล้ววันไหนอ่ะตกหนักๆอ่ะ จะภาวนาให้น้ำท่วม ไม่ต้องไปโรงเรียนไง
ถึงยัง อยู่ตรง
เออง่ายดี
ทางด่วนใกล้ถึงแล้วว่ะอยู่ตรงเพชรบุรีละ
ดูเป็นเด็กอะไรวะ <laughs> เออดูเป็นเด็กนักเรียนดีนะ
เอาคอมรอเลย
เออก็แบบเนี้ย น้ำท่วมไว้อยู่มาตั้งแต่ใต้น้ำท่วมหน้าบ้านไว้สี่ครั้งได้
วีเอางี้ดิ วีฝากไว้ที่ใครก็ได้สักคนหนึ่งถ้าวีจะกลับเก๋ก็ได้เก๋มาก็ไรอ่ะ
ท่วมประมาณเอวฮะ
ถ้าวีจะกลับวีขอบใจมากนะ
มันท่วมทีหนึ่งอะ ท่วมกันมันเลยอะ
คันนั้น
ก็บุกจับปลาหมอมาได้ตัวหนึ่งอะ
ตัวเดียว
มันหลุดไง แล้วน้ำเข้าบ้านอ่ะโอ้โห มันก็สนุกดีประสบการณ์ใหม่ๆดี น้ำท่วมเข้าบ้าน
ยาง
เราสนุกแต่เขาไม่สนุกด้วย
<laughs> ไม่หนุกนะ
ยางอะดิ ยางเปียก
เออผู้ใหญ่จะไม่หนุก เด็กมันหนุก ก็ลอยน้ำกันบ้านไว้มันต่ำด้วยบ้านไว้อะ
อืม
นี่ถนนแล้วมันลงไปอะ เออ สร้างได้ไง
บ้านอะสร้างก่อนถนนมาสร้างทีหลัง
บ้านได้ก่อนได้ถนนมาที่หลัง
โอ้ต่ำเชียว
โอ้โห
ต่อเก้าอี้อ่ะเดินกันข้างล่าง
งานนี้
เก้า <laughs> อี้มายืนตั้งตั้งตั้ง
ไป ชีวิตความสุข
เครื่องซักผ้าก็ยกกันขึ้น
ฮะ
มันดี
ไม่บอกแล้วพออะไร
จริงนะถ้าแบบสมมติว่าแบบแต่งงาน
พี่เลยบอก อ๋อ
เคยโดนน้ำท่วมกันไหม
กันไม่ทันเลยไง
ก็เคยใช่ป่ะ
เนอะเนอะเนอะอยากให้ถึงวันนั้นอ่ะ
อ๋อ
จะรอถึงวันนั้นอ่ะ
ไอ้ลูกชายแล้ว
ยังไม่ กล้าเปิดเท่า
อ๋อล่าสุดกรุงเทพ
ไอ้ลูกสาวก็ชัดเจนก็ผมมันไม่ได้มีอะไรจะไปทำ
ก็บุกขึ้นมาขับรถกลับใต้เลยอ่ะ ก่อนน้ำท่วมอ่ะ
ตรงหน้าเซเว่นอ่ะเขาจะจอดแต่บ้านไปมีรถมาจอด ใช่ ซอยรางน้ำนะลุงเดี๋ยวหรือจะมีพี่สาวนั่งไปคนนึงเขาจะไปลงเรียบทาง
เออ แต่มันน่ารักมากนะมันไม่ทิ้งเรา ไม่ยอมมา
พระรามเก้า
สีอะไรนะ
ไม่มีใครอยู่มัน
ฮะ
มันมีอารมณ์